สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ channel Wimol Tapae นะครับ วันนี้ผมเอาเจ้าตัว Seiko ห้า Sport Boy นะครับ ตัวใหม่นะครับ ซึ่งเดี๋ยววันนี้เพื่อนๆจะได้ดูกันใน สาม ตัวเลยนะครับ ซึ่งผมเอาเจ้าตัว พวกเนี้ยเอามาเปลี่ยนแค่เปลี่ยนสายเท่านั้นเองนะครับ จากสายเหล็กเดิมๆนะ เอามาเปลี่ยนเป็นสายหนัง วันนี้เพื่อนๆก็จะได้ไอเดียในการเปลี่ยนสายนะครับ หรือว่าใครที่แบบกำลังเล็งๆกำลังจะตัดสินใจซื้ออยู่ว่าจะซื้อรุ่นไหนดีอย่างเงี้ย สีไหนดีอย่างเงี้ย เพราะมันมีออกมาเยอะเหลือเกิน วันนี้ก็จะได้เป็นไอเดียในการตัดสินใจได้เนาะ วันนี้ก็ยกตัวขายดีที่สุดของทางร้านมาแน่นอนนะผมคาดแล้วไม่ผิดเลยนะครับ จะเป็นตัวหน้าสีเทานะครับ ตัวนี้มาแรงมากนะครับ ตัวที่หนึ่งนะครับ ตัวนี้ผมจับเอามาใส่เจ้าตัวสายหนัง อ่า คล้ายๆว่ามันจะมีแบบมิตินิดนึงนะครับของสายนะครับ โดยการขีบขาวนะครับ มันทำให้ตัวจุดๆที่เป็นสีขาวตรงเนี้ยมันเข้ากับตัวสาย มันเลยทำให้เรือนนี้จากเรือนที่เป็นลุคสปอร์ตเรียบๆกลายเป็นนาฬิกาค่อนข้างที่จะออกแบบสปอร์ตหรูๆเลยนะครับ ก็อันนี้ก็คนก็ชอบกันนะครับ เรือนนี้ก็ถือว่าแจ่มมาก ใครที่กำลังมองหานาฬิกา sport diver หรือว่าดำน้ำในราคาที่แบบประหยัดแล้วก็ทนๆเนี่ย พวกในซีรีส์ สองพันยี่สิบ หรือว่าตัวบอยเนี่ยก็ตอบโจทย์นะครับ อันนี้คือตัวที่หนึ่งนะ นะครับ ต่อมานะครับ ตัวที่สอง หน้าดำนะครับ หน้าดำจากสายเหล็กเดิมๆนะครับ มาจับเป็นสาย หนังนะครับ สายหนังแบบหนังแบบ หนังกลับ คล้ายๆว่าเป็นเป็นหนังแบบสีออกด้านๆหน่อยนะครับ แบบทำออกมาแบบค่อนข้างที่จะแนวแบบวินเทจนิดนึงนะครับ ก็จะมีเย็บตะเข็บตรงตรงปลายตรงนี้นะครับ แล้วก็ตรงปลายนี้นะ อย่างนี้นะครับ เป็นสีดำทั้งหมดนะครับ มันเลยทำให้เรือนนี้ดูแบบ ดูดูหล่อขึ้นมาแบบทันทีเลยนะครับ จากสายเหล็กธรรมดากลายเป็นนาฬิกาแบบใส่สวยๆได้เลยนะครับ ใครที่ชื่นชอบสีดำหรือว่าชอบแบบแนวดำๆอย่างเงี้ย ผมว่าเรือนนี้แบบดูดูดีขึ้นมาแบบดูหล่อเลยนะครับ ดูหล่อเลยนะ ก็ อันนี้ก็เป็นไอเดียนะครับ ส่วนสำหรับใครสายสีดำเนี่ย ถ้าเกิดเพื่อนๆหาสายหนังสีดำแบบนี้นะ หรือว่าอยากจะเป็นแบบขีบขาวก็ได้นะครับ ขีบดำก็ได้ก็จะสวยไปอีกแบบหนึ่งนะครับ อันนี้ก็แค่หน้าดำก็ จริงๆอ่ะหน้าดำเนี่ยสายหนังอ่ะมันใส่ได้กับทุกสายเลย ไม่ว่าจะเป็นสายน้ำตาลนะครับ เราจะมาใส่สายแบบ อย่างตัวก่อนหน้านี้ก็ได้นะครับ เอามาเอามาใส่ได้ มันก็ดูสวยเหมือนกัน ถ้าเป็นหน้าดำมันจะเล่นได้ค่อนข้างเยอะนะ แต่ก็จะออกแนวเรียบๆนะครับ โอเคครับ อีกตัวหนึ่งนะครับที่ขายดีนะครับ ก็จะเป็นตัวหน้าน้ำเงินนะครับ ตัวนี้ผมหยิบมาใส่กับสายเหล็กถักสแตนเลสแบบถักแบบบางนะครับ ก็ตัวนี้ก็จะเป็นสายโดยเฉพาะสายชนิดนี้นะครับ มีทั้งไซส์ ยี่สิบ ไซส์ ยี่สิบสอง ตัวนี้จะเป็นไซส์ ยี่สิบ ที่มาใส่กับตัวบอย ส่วนถ้าใครอยากเอามาใส่กับตัว เอส เค เอ็กซ์ เก่าหรือว่า Five Sport ตัวที่มีขอบนะครับ ก็ต้องใช้เป็นเบอร์ ยี่สิบสอง นะครับ ของผมก็จะมีทั้ง ยี่สิบ แล้วก็ ยี่สิบสอง ตัวนี้เป็นสายคุณภาพมาก แล้วก็คนซื้อไปทุกคนถูกใจหมดเลยนะ เพราะมันเป็นสายที่ใส่สบายน้ำหนักเบาและแถมแข็งแรงด้วยนะครับ แล้วก็มันก็สวยด้วย มันเลยทำให้นาฬิกาลูกที่เป็นสีน้ำเงินเนี่ยดูหรูอยู่แล้วเนี่ยทำให้ดูหรูขึ้นไปอีกนะครับแล้วก็ดูดีเลยนะสำหรับคนที่ชอบเอามาใส่สายนะก็เอามาใส่พวกนี้ได้หมดนะครับทั้งสามเรือนที่โชว์มาเนี่ยคือเราสลับสายกันใส่ได้หมดนะครับ ก็จะประมาณนี้เพื่อนๆชอบสีดำเพื่อนๆก็เอาสายตัวนี้มาใส่ก็ได้ นะครับหรือว่ายังไงก็ได้สลับกันได้หมดนะครับอันนี้ก็เป็นไอเดียในการ เปลี่ยนสายนะครับใครที่ชื่นชอบในซีรีส์นี้อยู่แล้วก็ผมว่าสามตัวนี้ดูๆไปแล้วก็น่าจะตัดสินใจได้ง่ายขึ้นนะครับ โอเคครับวันนี้ผมก็ฝากเจ้าตัว Five Sport ตัวใหม่ไว้เท่านี้นะครับใครที่สนใจนะครับอยากได้สายตามคลิปก็สามารถติดต่อมาทางได้ คิว อาร์ Code ตรงนี้หรือว่าจะโทรมาก็ได้นะครับหรือว่าใครอยากซื้อพร้อมนาฬิกาเลยนะครับแบบให้ผมเปลี่ยนไปเลยแบบนี้นะแล้วก็จะได้สายเหล็กที่ติดตัวเรือนกลับไปด้วยเนี่ยก็ถ้าซื้อพร้อมนาฬิกาก็จะมีราคาพิเศษนะครับแล้วก็ถ้าใครซื้อเฉพาะสายก็มีขายแยกนะครับโอเคครับวันนี้ผมบอสจาก Channel Wimol Tapae ก็ฝากไว้เท่านี้ครับ สวัสดีครับ